สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาเข้ามาชมแปลงที่ดินอีกแปลงของจังหวัดสระบุรีนะคะ อำเภอแก่งคอย ตำบลชะอมเรานี่เองค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้จะมีขนาด สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ แปลงนี้ขายไม่แพงเลยค่ะ อยู่ที่ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมโอนให้ด้วยค่ะ แต่ว่าราคานี้นะคะ จะอยู่ถึงแค่เดือนมีนาคมนี้เองเท่านั้น ถ้าหลุดจากเดือนมีนาก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ก็รีบๆกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าแปลงที่ดินขนาดนี้เหลือน้อยแล้วค่ะในเขตชะอม ที่ดินนะคะก็เดินทางสะดวก ใกล้คาเฟ่ ใกล้น้ำตกนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ ตั้งแต่ล่องแก่ง แล้วก็ร้านคาเฟ่ต่างๆที่ขึ้น แล้วก็เป็นที่พักรีสอร์ท เกี่ยวกับการเดินดูธรรมชาติ ก็ยังมีสถานที่ใกล้เคียงที่พักนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ ห่างจากกรุงเทพมหานคร แปดสิบ กิโลค่ะ แล้วก็ห่างจากนครนายกนะคะ สามสิบ กิโล ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นรูป เอ่อ เหมือนกับถุงเงินค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ขอดูแปลนของที่ดินได้ค่ะ สนใจนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม เก้า สาม สอง เก้า เก้า นะคะ ไอซิกาค่ะ จะติดต่อทาง ไลน์ ก็ได้ เฟซบุ๊ก ก็ได้ ช่องทาง YouTube ก็ได้ค่ะ สามารถติดต่อได้ทั้ง สาม ช่องทางเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ